ค่าไฟของดุจดิวตอนเดือนเมษา นี่ หมื่นหกจุกแบบจึ้งแบบมหาศาลพี่น้องพี่เด็ด สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนแห้งร้อนมากยิ่งอากาศร้อนเราก็ยิ่งต้องใช้ไฟเยอะเปิดแอร์หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบรู้สึกเย็นนะคะพี่น้อง ถ้ายิ่งใช้ไฟเยอะนั่นหมายความว่าสิ่งที่จะตามมาคือค่าไฟแบบจุกแบบจึ้งแบบมหาศาลพี่น้องค่าไฟเดือนล่าสุดเดือนล่าสุดก็คือเดือนเมษาเมษาเนี่ยเป็นเดือนสงกรานต์อากาศร้อนๆเลยค่ะพี่น้องมาเบิงค่าไฟของดุจดิวตอนเดือนเมษา นี่ หมื่นหกและที่เรากำลังถ่ายอยู่นี่คือเดือนพฤษภา
Okay.
ซึ่งร้อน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 มากซึ่งดิฉันคิดว่าค่าไฟของดิฉันเนี่ยน่าจะขึ้นไปแต่ประมาณ สองหมื่น ถามว่าทำไมค่าไฟที่บ้านแพงจัง ไปดู เป็นจังไดพี่น้องหลังจากที่ไปดูมาแล้วว่าบ้านดุจดิวเนี่ยใช้ไฟเยอะมากจริงๆหนึ่งเลยนะคะคือดุจดิวเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะหมาอยู่ข้างนอกมันร้อนเราก็ต้องทำห้องให้นะคะพอทำห้องเสร็จก็ต้องมีแอร์เพราะว่าหมาที่เห็นนะคะก็จะมีทั้งน้องปอมเมอเรเนียน South African Boerboel นะคะมีต่างๆที่ไม่สามารถที่จะอยู่ข้างนอกได้อย่าว่าแต่หมาแบบพันธุ์ที่มีขนเลยพวกหมาที่ไม่มีขนก็อยู่ข้างนอกก็ยังร้อนเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่อง heat stroke มากในสัตว์ต่างๆว่าจะเป็นแมวนกหรืออะไรก็ตามสัตว์เลี้ยงเราต้องระมัดระวังด้วยรวมถึงคนด้วยนะคะพอค่าไฟขนาดนี้ดิฉันก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะหาอะไรมาทำให้ค่าไฟของเราเนี่ยประหยัดลงไปได้ที่จะมาช่วยทำให้เราแบบไม่ต้องจ่ายค่าไฟแพงขนาดนี้อีฉันก็เลยเอ๊ะ หรือจะเป็นโซล่าเซลล์เพราะว่าช่วงนี้นี่โลกของเขานี่มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แค่นี้เพราะว่าร้อนมากแสงอาทิตย์นี่ จวดจาดแห้ง ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนแสงอาทิตย์เนี่ยให้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยการใช้โซล่าเซลล์แผงโซล่าเซลล์เนี่ยค่ะจะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้ายังไงอีฉันคงไม่สามารถให้ข้อมูลได้ทั้งหมดและครบถ้วนเดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญว่าโซล่าเซลล์เนี่ยจะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟไปได้ยังไงและเราจะต้องดูจากอะไรตัดสินใจแบบไหนถึงจะเลือกติดโซลาร์เซลล์ยังไงให้เหมาะแก่การใช้งานกับบ้านของเรานะคะเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
Okay.
ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าเมื่อกี้ดิฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ความรู้ได้ครบถ้วน เราก็เลยต้องเรียนเชิญคนที่มีความรู้ เพื่อที่จะมาบอกเราว่า ก่อนที่เราตัดสินใจติดโซลาร์เซลล์เราจะต้องดูองค์ประกอบหรือส่วนสำคัญตรงไหนบ้าง สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บี้นะคะจากนิวตันโซล่าค่ะ
ค่ะ
โซล่าเซลล์นะคะ มีหลักๆแล้วอยู่ สาม ระบบค่ะ มีแบบ off grid on grid แล้วก็ไฮบริดตัวที่ที่คุณดุดดิวติดอะค่ะจะเป็นระบบ on grid ค่ะ ก็คือมีการขนานไฟกับการไฟฟ้าด้วย หมายความว่าถ้าโซล่าผลิตระบบจะดึงโซล่าไปใช้ก่อนค่ะ ดึงไฟจากโซล่าไปใช้ก่อน แต่ว่าถ้าใช้แล้วไม่พอเนี่ยจะค่อยดึงไฟจากการไฟฟ้ามาช่วยด้วย
Okay.
ส่วนอีก สอง ระบบคือระบบแบบ off grid ค่ะ คือระบบที่ไม่ขนานไฟกับการไฟฟ้าเลย แล้วก็ระบบสุดท้ายคือระบบแบบไฮบริดก็คือระบบที่มีแบตเตอรี่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ราคาแบตเตอรี่มันอาจจะยังสูงอยู่ ซึ่งในอนาคตอย่างระบบที่คุณดุดดิวเลือกค่ะที่เป็นแบบ on grid ในอนาคตสามารถเปลี่ยนไปเป็นไฮบริดได้นะคะ สามารถต่อแบตเตอรี่ได้เลยในอนาคตค่ะ พิจารณาจากระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ ต้องเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ อย่างบริษัทบี้ค่ะนิวตันโซล่าเราเปิดมาปีนี้ปีที่
ค่ะ
ยี่สิบ แล้วค่ะ มั่นใจได้ว่าเราจะอยู่ถึงเงื่อนไขการรับประกันที่เราแจ้งลูกค้าไปแน่นอน เราพิจารณาจากแผงโซล่าก่อนก็ได้ค่ะ ต้องเป็นแผงที่ได้ tier one ผู้ผลิตแผงอะค่ะ จะต้องเป็นบริษัทที่ได้มาตรฐานสามารถรับประกันได้จริงนะคะบีเนี่ยใช้แผงแบรนด์ยูริก้าโซล่าค่ะที่เรานำเข้าเอง ข้อดีของการที่เรานำเข้าเองอย่างแรกเลย คือเวลาที่เราเคลมการรับประกันมันก็จะไวมากๆนะคะ อันดับสองก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ค่ะอินเวอร์เตอร์ในตลาดมีเลือกได้หลายแบรนด์เลย
อืม
แต่ว่าแบรนด์ที่คุณดุดดิวเลือกมาจะเป็นแบรนด์หัวเว่ยค่ะ เปอร์เซ็นต์มันเยอะมากๆในไทยอะค่ะที่ติดตั้งทำให้เรามั่นใจได้ว่าตัวตัวหัวเว่ยเองอะค่ะได้มาตรฐานอยู่แล้ว พวกสายไฟ หัวต่อแล้วก็ท่อ อย่างสายไฟอะค่ะถ้าเป็นสายไฟที่ใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ต้องเป็นสายไฟประเภท พี วี Photovoltaic เท่านั้นค่ะ เพราะว่ามันต้องทนแรงดันสูงของไฟ ดี ซี โซลาร์ได้นะคะ
Okay.
หัวต่อ หัวต่อเนี่ยก็ต้องเลือกที่ได้มาตรฐานเหมือนกันค่ะ หัวต่อที่เราใช้ในงานโซล่าชื่อว่าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เราต้องเลือกจริงๆต้องดูตามสเปคค่ะ สเปคก็ต้องทนแรงดันได้สูง ต้องปลักแล้วก็แน่นนะคะ สุดท้ายก็คือท่อค่ะ ท่อที่เราใช้ร้อยสายไฟเนี่ย ถ้าเป็นท่อที่ใช้ภายนอกก็ต้องเป็นท่อเหล็ก ไอ เอ็ม ซี ท่อกันวาไนกันสนิมค่ะ เพราะว่าท่อเราจะต้องร้อยสายไฟแล้วถ้ามันมีสนิม แน่นอนว่ามันผุมันก่อน มันอาจจะแตกได้ มันก็อาจจะอยู่ไม่ได้นานเท่าที่เราต้องการ ส่วนท่อในบ้านก็จะเป็นท่อ พี วี ซี ปกติก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
สำคัญมากค่ะ บางทีเราเห็นผ่าน Google Earth Google Map เราเห็นหลังคาบ้านลูกค้าแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเราไม่เห็นแปลนจริงๆ อย่างแรกเลยที่เข้ามาดูเนี่ย จะต้องมีการมาบินโดรนสำรวจก่อนดูทิศทางนะคะ ดู location เพราะว่าหลังจากที่เราได้ location ไปอะค่ะ เราจะเอาไปเข้าโปรแกรม พี วี ซิส นะคะ เป็นโปรแกรมที่สามารถ คำนวณได้ว่าถ้าจุด location นี้ติดตั้งทางทิศนี้เนี่ยผลผลิตทั้งปีจะออกมาได้ประมาณกี่กิโลวัตต์หรือกี่เมกะวัตต์นะคะแล้วก็การที่เรามาดูหน้างานเนี่ยเราจะเห็นพวกตู้ไฟอะค่ะตู้คอน sumer ตู้ เอ็ม ดี บี ของลูกค้านะคะว่าเราจะเชื่อมต่อระบบโซล่าของเราเนี่ยเข้ากับระบบเดิมของลูกค้าได้ยังไงเพราะถ้าระบบเดิมของลูกค้าดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะเราสามารถเชื่อมต่อได้เลยแต่ว่าถ้าอย่างระบบเดิมของลูกค้าอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบเอ่อใหม่หรือว่ามีความเก่านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องดูด้วยแล้วก็เรื่องระบบกาวก็สำคัญค่ะเราจะต้องมีระบบกาวที่ดีอย่างถ้าอย่างบ้านคุณดุจดิวอะค่ะทางนิวตันก็จะมีปักกาวเพิ่มให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อให้ป้องกันการเกิดไฟรั่วไฟช็อต
โอเค
ไฟลัดวงจรก็บริการสำรวจหน้างานนะคะเราบริการฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลด้วยค่ะก็จริงๆระบบโซล่าเริ่มผลิตตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยค่ะแต่ว่าคือมันจะ peak จริงๆคือช่วงสิบโมงถึงบ่ายสองจะเป็นช่วงที่ได้รับแสงแดดดีที่สุดแล้วก็ผลิตพลังงานได้มากที่สุดอะค่ะเวลาคิดคืนทุนก็ควรจะคิดแค่สี่ชั่วโมงนี้จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้คืนทุนภายในกี่ปีนะคะ
Okay.
อืม
แล้วก็แผงถามว่าเขาชอบแดดไหมเขาชอบแสงแดดดีมากๆเลยแต่อุณหภูมิมันก็จะสูงตามไปด้วยอุณหภูมิใต้แผงเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบองศาได้เลยใช่ดังนั้นนะคะมันก็จะทำให้ตัวแผงที่ผลิตได้เนี่ย drop ลงมาซึ่งก็จะต้องแจ้งลูกค้าตามตรงเลยว่าติดโซล่ามันก็จะมี drop ด้วยแต่ว่าตรงนี้ค่ะเราคำนวณมาให้หมดแล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะพี่แนะนำล้างปีละครั้งก็ได้ค่ะหน้าร้อนหรือหน้าหนาวช่วงที่ฝุ่นเยอะๆหรือช่วงที่ลูกค้าจะเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆแนะนำว่าเป็นช่างที่ได้มาตรฐานเพราะว่าก่อนนอกจากที่เราจะมาล้างแผงกำจัดฝุ่นด้านบนหน้าแผงแล้วค่ะก็ยังมีการตรวจเช็คหัวต่อเช็คสายไฟเช็คระบบงานว่ายังเรียบร้อยดีอยู่ไหมยังใช้ได้ดีไม่มีปัญหาค่ะ
Okay.
ก็คือไม่ควรล้างเอง
ก็ไม่ควรล้างเองใช่ค่ะอย่างหน้าฝนเนี่ยฝนเขาช่วยได้ค่ะช่วยชะล้างฝุ่นได้แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวแนะนำผู้เชี่ยวชาญขึ้นไปดีกว่า
Okay.
เนาะอ่าแต่คราวนี้ทีมที่มาติดตั้งเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นทีมงานของบริษัทเองเลย
ใช่ค่ะเป็นทีมของบริษัทเองอย่างแรกเลยคือเราเน้นมากๆคนที่เข้ามาทำงานนะคะจะต้องได้รับการอบรมแล้วก็มีการคุยงานคุยแบบกันก่อนเข้ามาไม่อยากจะจ้างซับเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราจ้างซับเนี่ยเราจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงควบคุมคุณภาพไม่ได้ทางนิวตันก็เลยเลือกใช้ทีมภายในที่มีการอบรมมาแล้วทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างบ้านดิวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายหนึ่งครั้งในการมาล้างเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ที่พันถึงพันห้าใช่ค่ะด้วยความที่บ้านคุณดิวอะค่ะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะแล้วก็ที่เราติดแผงเนี่ยเป็นแบบชั้นเดียวหมดเลยไม่ไม่ขึ้นไม่ยากค่ะขึ้นหน้างานไม่ยากหรือถ้าเป็นบ้านที่เป็นลักษณะทาวน์โฮมเนี่ยมันก็อาจจะมีความแตกต่างจากนี้ไปนิดหน่อยนะคะบวกลบได้เริ่มต้นที่แสนสามขึ้นไปเลยค่ะแสนสามก็จะเป็นระบบเล็กหน่อยค่ะเป็นระบบหนึ่งเฟสสามกิโลวัตต์จะติดตามขนาดค่าไฟที่ใช้จริงอย่างในระบบโซล่าถ้าเป็นบ้านพักอาศัยที่เป็นโครงการภาคประชาชนนะคะอย่างบ้านคุณดิวเนี่ยค่ะเราจะมีการขออนุญาตเป็นการขายไฟคืนให้การไฟฟ้าค่ะการไฟฟ้าก็รับซื้อคืนอยู่หน่วยละ
อ๋อ อืม
สองจุดสอง บาทตรงนี้ถ้าคุณดิวไปต่างประเทศหรือว่าไม่ได้อยู่บ้านก็ยังสามารถขายไฟที่ผลิตได้จากโซล่าค่ะคืนให้การไฟฟ้าได้ด้วย
เออ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าสนใจ อันนี้ดีนะคะ แต่คราวนี้ได้ยินว่ามีการขออนุญาตตรงนี้การขออนุญาตเนี่ยค่ะทางบริษัทเนี่ยจะเป็นคนจัดการในส่วนนี้ให้หรือว่าเราต้องดำเนินการเอง
ค่ะ ทางนิวตันดำเนินการให้หมดเลยค่ะคุณดิวก็คือบี้จะเก็บเอกสารนะคะจากลูกค้าแล้วก็เข้าไปทำดำเนินการกับการไฟฟ้าให้หมดเลยจนถึงขั้นตอนที่การไฟฟ้าเข้ามาเปลี่ยนมิเตอร์เป็นแบบขายไฟหรืออีกแบบนึงคือแบบขนานไฟให้ค่ะ
อืมเออดี
ก็จริงๆถ้างานขนาดไม่ใหญ่มากค่ะหนึ่งวันสองวันสามวันเรียบร้อยแล้วอย่างบ้านคุณดุจดิวเนี่ยสองวันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อื
Okay.
มก็ถือว่าใช้เวลา
ไม่นานไม่นานค่ะ
ไม่นานมากแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับ
หน้างานใช
หน้างานด้วยนะ ถ้าเราติดแบบระดับโรงงานก็ต้องใช้เวลานานขึ้นแต่ถ้าเป็นที่พักอาศัยเป็นบ้านที่ไม่ต้องใช้ระบบอะไรที่ใหญ่มากก็สองวันสามวันไม่เกินนี้นะคะเพราะว่าทีมงานเราคุณภาพอยู่แล้ว
่ ใช่ใช่ค่ะ สองวัน ใช่ค่ะ บี้ว่าช่วงนี้ดี
ละ เพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นช่วงช่วงนี้อะคะภายหมายถึงภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างแรกเลยคือลูกค้าเนี่ยผ่านหน้าร้อนมาแล้วค่ะมีนาเมษารู้แล้วว่าค่าไฟมันเพิ่มก้าวกระโดดมากๆ
จุกจึก
<chuckles>
จุกแบบจึ้งแบบมหาศาลพี่น้องจุก
จุกเลยใช่ค่ะอย่างเนี้ยค่ะลูกค้าจะเห็นแล้วว่าการใช้ไฟจริงๆถ้าเป็นช่วงที่หน้าร้อนเนี่ยลูกค้าใช้อยู่เท่าไหร่แล้วหน้าหนาวที่แล้วใช้อยู่เท่าไหร่มันมีค่าเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นค่าไฟก็เพิ่มขึ้น อย่างที่บอกติดก่อนประหยัดก่อน
การที่เราจะเลือกติดแผงโซลาร์เซลล์กับบริษัทไหนๆก็ตามเราต้องมองถึงมาตรฐานก่อนซึ่งดิวเองอ่ะเราก็หาข้อมูลมาพอสมควรโดยอีฟที่เป็นคนหาข้อมูลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาข้อมูลต่างๆมาจนมาจบที่บริษัทนี้นะคะแล้วก็ได้มานั่งพูดคุยกันถึงรายละเอียดเชิงลึกต่างๆที่เราเองก็ ไม่รู้เหมือนกัน คือบอกก่อนว่าทางบริษัทเนี่ยรักษาผลประโยชน์ให้ลูกค้าดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณในส่วนของการทำงานจริงของแผงโซลาร์เซลล์
ใช่ค่ะ
คือช่วงเวลาที่พีคที่สุดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Okay.
เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยรู้ถึงความหลักของความเป็นจริงว่าค่าไฟเราเนี่ยจะลดลงไปประมาณเท่าไหร่ ความเหมาะสมของบ้านเราจะต้องติดทั้งหมดกี่แผง
ใช
ใช้แบบระบบเท่าไหร่อะไรยังไงแบบไหน
่
คือเราก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็เลยเลือกใช้ทางบริษัทตรงนี้ และถ้าคนที่ดูอยู่ตรงนี้ค่ะสนใจอยากจะติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆเดี๋ยวอาจจะฝากคุณดิวทิ้งไว้ด้านใต้คลิปนะคะ
ค่ะ
แอท Newton Electric ก็ได้ค่ะยังไงให้เราเข้าไปสำรวจหน้างานก่อนบินโดรนดูการใช้งานจริงดูทิศทางของบ้านลูกค้าจริงๆเดี๋ยวเราออกแบบให้ตามความใช้งานจริงไม่โอเวอร์ไม่ไม่ลดสเปคค่ะ
ไปได้ทั่วประเทศเลยไหมคะ
ก็จริงๆเราเน้นในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะเพราะอย่างที่บอกว่างานของเราจะต้องได้มาตรฐานช่างจะต้องเป็นช่างที่ได้ผ่านการอบรม
อ่าฮะ
ก็จะเน้นในกรุงเทพและปริมณฑลพื้นที่ชลบุรีล่ะค่ะแล้วก็ถ้ามีงานโรงงานใหญ่ๆให้โอกาสเราเข้าไปเราก็วิ่งได้ทั่วประเทศเหมือนกัน <chuckles>
ดีนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
โดยส่วนตัวมองว่าถ้าอะไรมาช่วยทำให้เราแบบประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้บ้างอย่างเงี้ยเราควรที่จะเริ่มต้นทำมันตั้งแต่วันนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปอ่ะจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราเริ่มเร็วก็จะประหยัดเร็วอย่างที่บอกไปอะค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าค่าไฟของเราเนี่ยจะเพิ่มไปอีกขนาดไหนแต่มั่นใจอย่างเดียวเลยว่าปีต่อไปอะร้อนกว่านี้ยิ่งอากาศร้อนอะเรายิ่งใช้ไฟเยอะเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องปรับอากาศใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
พัดลมหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราแบบเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มปีนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอปีหน้า
Okay.
เพราะปีหน้าราคาอาจจะขยับสูงขึ้นนะคะตามความต้องการของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าปีนี้เถอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงหรือว่าแบบไหนยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลที่แบบแน่นปึกมากๆสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ก็คิดว่าได้ดูคลิปนี้แล้วอาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ว่าจะติดโซลาร์เซลล์กับที่ไหนนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอฝากสุดท้ายสุดท้ายนะคะ อย่างแรกเลยเลือกช่างที่ฝีมือดีได้มาตรฐานบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
แล้วก็สเปคอุปกรณ์เนี่ยลงลึกนิดนึงค่ะ เราจะได้รู้ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างประมาณนี้ค่ะ
โอเค ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราดึงไฟจากโซล่าเข้ามาที่ตัวอินเวอร์เตอร์
อ๋อ อันนี้ก็คือเข้าบ้านอันนี้ก็คือไปขาย
อันนี้ก็คือเข้าบ้าน อันนี้คือไปขายที่การไฟฟ้าใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วก็นี้คือเราไฟเหลือย้อนไปที่การไฟฟ้าด้วย แต่ว่าถ้าโซล่าผลิตแล้วใช้ไม่พอ อย่างฝนตกหรือช่วงกลางคืน หรือว่าช่วงที่เราใช้ไฟเยอะมากๆอะค่ะ ไฟจากโซล่าไฟจากโซล่าจะถูกดึงไปใช้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่พอจะดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาด้วย ลูกศรก็จะเปลี่ยนทิศละค่ะ ประมาณนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ดูได้เป็นรายเดือนรายปีด้วย สามารถเช็คได้ว่าปีนี้เดือนนี้เราผลิตได้เท่าไหร่
ครับ อือฮึ
ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าที่บ้านอีฟเนี่ยใช้แล้วหนึ่งเดือนอ่ะจะช่วยประหยัดค่าไฟไปได้มากน้อยขนาดไหน หรือว่าช่วงกลางวันนี่เราแทบจะไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ